กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไล่สามศูนย์ค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นก็ฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็พลาดไปเนาะค่ะงวดที่แล้วก็พลาดไปค่ะงวดนี้คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันต่องวดค่ะท่านผู้ชม ฝันดีค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้จับปลาค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายไล่นี่สิเป็นไปเป็นมาแบบใด คุณยายไล่สิมีแนวทางดีๆเด็ดๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของคุณยายไล่พร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายไล่ค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จ้า จ้าจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ทางทีมงานก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายไล่สามศูนย์เนาะค่ะก็ได้ยินข่าวมาว่าคุณยายไล่นี่ฝันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมฝันต่องวดค่ะฝันรอบนี้ฝันดีค่ะท่านผู้ชม คุณยายไล่นี่เพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นค่ะฝันเข้าเจ็ดงวดซ้อนค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็งวดว่างหันนี่ก็เป็นงวดที่แปดเนาะค่ะก็พลาดไป แต่ว่ารอบนี้คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นฝันต่องวดฝันดีคักค่ะท่านผู้ชม ค่ะคุณยายฝันจั่งใดบอกให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยแม่ก็ไปพุ่นไปทางพุ่นสองคอนพุ่นเด้อ ไป บ่ได้เก็บผักดอกบาดนี่ เออไปพุ่นละไปทางยอดเพิ่นพุ่นละไปหาอาจารย์ใหญ่
ยอด ยอดสังขอนบ่ค่ะ
ยอดสองคอนยอดมะขมุกเออ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ไปก็อู้ยเห็นคนเว้ย
ค่ะ
เออคนหลายหลายเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดขาเอาเลขนี่ล่ะเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นสิไปหาเอาเลข
เออสิไปหาลูกศิษย์ลูกหา
อ๋อค่ะ
อาจารย์เก่าเพิ่นว่าลูกศิษย์เก่าเพิ่นว่านะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพิ่นเพิ่นก็พลาดอยู่แล้วว่าหั่นเพิ่นก็เว้าอยู่
ค่ะ
ค่ะ
มันแปลบ่เป็นก็เพิ่นก็ให้อยู่ตัวล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แต่เฮาแปลบ่เป็นซื่อได
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เพิ่นเพิ่นบ่คือผู้เก่าเนาะ
เพิ่นบ่คือผู้เก่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เปลี่ยนหน้ากันเรื่อยเพราะว่าสาขาเพิ่นมันกว้างมันขวาง
ค่ะ
อ๋อเพิ่นมีสาขาเนาะ
เออ เออเพิ่นเป็นสาขาคนหลายหลายเด้
ค่ะ
ค่ะ
แถบวังขมุกวังธรรมล่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าสิมาหาเอาเลขเอาเบอร์คือเก่าล่ะเพิ่นว่า
อืม อืมค่ะ
อืม ก็เลยนำลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นว่า
ค่ะคนหลายบ่ค่ะยาย
อืม คนหลาย
อืม
ไผก็ไปเอาแม่นบ่ค่ะ
อืม มันก็ไผก็ไปเอาไปเอาแล้วเพิ่นว่าสิเอาเลขอยู่ได
ค่ะ
อืม
ความผันนั่นว่าเอาเลขอยู่
ค่ะ
เออเขาบ่ทันบ่ทันบ่บอกนะ
ค่ะ
เออ
อืม
แม่ใหญ่ก็ย่างมาย่างมาแล้วมันหัวมันคือไก่เฮือนไก่สั่นแท้น้อแม่ว่าอืม
ค่ะ
ค่ะ
แม่ก็โค้งมาแล้วบัดนี้โค้งกลับมา
ค่ะ
มาทางพี่ได้พี่มาทางพี่ ต้องอีไปเส้นตรงได้แม่นี่ไปเส้นพุ่นเห็นคนหลายหลายแม่ใหญ่ก็บ่บ่บ่สัมผัสแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แม่ใหญ่ก็โค้งมาโค้งมาโค้งมาโอ้ยไกลเฮือนกูเลยเด้สิเมื่อก็น่าอย่าลงป่าแม่ว่าจั่งซี้
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ก็เท่าแล้วก็นำมาอีกแล้วบาดนี้
ค่ะผู้เก่าบ่คะยาย
สิไป เออผู้เก่าเพิ่นว่าสิไปไสเฒ่าเพิ่นว่า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
โอ้ยสิเมื่อบ้านเมื่อซองล่ะเฮาว่าอืม
ค่ะ
ค่ะ
สิเมื่อเมื่อซ่านอย่าลงป่าลงหลุมบ่ลงดอกขีดนี่ขีดของเจ้าเบิดดอกเพิ่นว่า
อ๋อ
ค่ะ
อืมเพิ่นว่า
เพิ่นก็คักเนาะ
อืม
เขตเขตของหมู่เจ้าล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
เพิ่นย้านเฮาหลงป่าแล้วก็นำมานำมาอีหลีเท่านั้น
ส่ำส่ำว่าเพิ่นนำมาส่งแม่นบ่
เออเพิ่นนำมาส่งแม่ใหญ่ก็สิหลงป่าอยู่มันไกลเลยเนาะว่าสิกลับมานะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ออกโทกลับบ่จังว่าแม่ว่านี่ล่ะเออ
อืม
กลับมาเข้ามาโอ้ระยะครึ่งระยะกลางเว้ย
ค่ะ
เออจื้อได้แล้วบ่เฮือนเพิ่นว่า
อ๋อ
จื้อได้แล้วบ่เฮือนเพิ่นว่า
เพิ่นถาม
เพิ่นถามว่า
อืม
จื้อเออคันมาส่งฮอดนี่คือสิจื้อได้แม่ว่าจั่งซี้เออ
จำหม้องได้แล้วบ่เรือนเพิ่นว่า
เออเพิ่นว่าจำไว้เพิ่นว่าย้านเฮาหลงป่า
อืม เพิ่นย้านหลงป่าเพิ่นมาส่ง
อืม เพิ่นมาส่ง
โอ้ ค่ะ
ว่าว่าส่งฮอดหม้องนี้ก็รู้แล้วล่ะว่าจั่งซี้บ่
เพิ่น เออแล้วว่าเออเออจื้อได้ละบาดนี้จื้อได้ทางมือเฮือนเจ้าของแม่นหรือวะอืมคันจื้อได้ก็สิกลับเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็กลับไปที่ไปไปเจ้าที่เจ้าทานเพิ่นติล่ะไปเฮือนเพิ่น
อ๋อ เพิ่นก็กลับไปที่บ่อนเพิ่นพักเนาะ
เออ เออ
บัดนี้คุณยายก็กลับมาบ้านบ่คะ
กลับมาเฮือนเพราะว่าเราก็บอกทางแล้ว
อืม ค่ะ
เราว่าจื้อได้แล้วบ่จื้อได้แล้วบัดนี้เออเราว่าเออเราก็กลับมาเฮือนเรา
ค่ะ
คุณยายก็กลับมาเรือนเจ้าของ
กลับมาเฮือนเจ้าของหูทางมาแล้ว
ฮอดเรือนบ่คะ
บ่ทันฮอดเฮือนแล้วฮอดไร่ฮอดนาแม่ใหญ่คือจื้อได้เนาะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แม่ใหญ่ก็เราก็เมื่อ
ค่ะ
แม่ใหญ่ก็กลับมาที่เส้นใดเส้นใดแม่ใหญ่นี่มันไกลแห้งหลายนะ
ค่ะ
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 แม่ใหญ่ก็ตื่นเห็นคนหลายหลายแม่ใหญ่ตื่นกลับมาแล้วเออวะเขาไปเฮ็ดหยังมาหลายเขาเลยมาหาเลขหาเบอร์เขาก็ว่าซั่น
อ๋อ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นท่านบอกไหน
ค่ะ
ค่ะ
หมวดหานั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันบอกเพิ่นก็มาหาคือกันเออไปเจอกันนะแม่
อ๋อ
ค่ะ
ใหญ่ย่านเขาบัดนี้
ค่ะ ว่าเขาหลายหลาย
อืม
หลายหลายแม่ใหญ่ก็กลับจนตัวบัดนี้
อืม
เราก็เลยนำมาเถอะพ่อนั่น
ค่ะ
นำมาว่าย่านเฮาหลงป่าเออ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
นำมานำมาฮอดโอ้ยมันสิไกลแท้น้อ
เพราะว่า
แม่ว่า
เพราะว่าคุณยายนี่บ่ได้กลับไปทางเส้นเก่าเนาะ
บ่มาสายนี่
เพิ่นเลยห่วง ย้านคุณยายหลงทาง
เออเพิ่นย้านแม่ใหญ่หลงป่า
ค่ะ
ค่ะ
เออแม่ใหญ่ก็ว่าฮู้แล้วบ่บัดนี้เพิ่นว่าเออจื้อได้แน่ล่ะเฮาว่าสิเราก็กลับเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
อืมเพิ่นมาส่ง
พ่อใหญ่เนี่ยเรากลับเมื่อ เรามาส่งบ
อืม
่ทันฮอดเฮือนแม่ใหญ่ดอกแม่ใหญ่จื้อได้เส้นเส้นทางแม่ใหญ่โค้งมาเออโค้งมาโค้งมาแล้วบัดนี้
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยมาเห็นป่าแล้วบัดนี้
โอ้ ค่ะ
มาเห็นปลาแล้วบัดนี้
ค่ะ
เออปลานี่ก็แปดแม่ก็จับเอาเจ็ดแม่นบ่
ค่ะ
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 เจ็ดแปดห้าเอา
ค่ะ ป่าหลายบ่ค่ะ
บ่หลายดอกเอาได้อยู่ปลานั่นอืม
ค่ะ ค่ะ
เห็นอยู่ไสคุณยาย
เห็นอยู่ทงไห้ทงหน้านี่ล่ะกลับมาแม่กลับมาจังมาพ่อปลาจังมามาเฮือนเจ้าของไหน
อ๋อ
ค่ะ
คุณยายก็เลยคุบเอา
ก็เลยจับมาตัว
อ๋อ
จับก็เจ็ดปลาก็แปดห้า
จับ
อ๋อ
โตก็แปดห้าเจ็ดแปดห้า
โอ้ เจ็ดแปดห้า
โอ๊ย ปลาห้าตัวบ่ค่ะ
ค่ะ
ปลาห้าโต
ค่ะ
อืม ค่ะ
เออแม่ก็จับดิจับก็เจ็ด
ค่ะ
ปลากระแปดมือก็ห้า
ค่ะ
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 งามปานใดล่ะบัด
ค่ะ
อืม
เนาะ
ยายก็เลยเอามาบ้านได้ปลา
เอามาบ้านแต่ว่าคนสิเป้าเรียกเพิ่นท่านบอกดอก
ค่ะ
เห็นคนหลายแม่ย่าน
ค่ะ อืมคุณยายเพิ่นก็ย้านคนหลาย
เออ ล้านแล้วเขาหลายคนโตแล้วผู้เดียวเนาะ
บัดนี้
ค่ะ
บัดนี้คนหลายหลายนั่นก็บ่มีคนรู้จักเลยแม่นบ่คะคุณยาย
บ่บ่บ่มีแต่พ่อใหญ่หูจักเฮา
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็นำมาส่งเฮาตัวเพิ่นย่านเฮาลงป่า
ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ถ้าแม่นพ่อใหญ่บ่นำมาส่งหลงบ่ในความในใจหลงบ่ค่ะ
หลง หลง
อืม
ค่ะ
เพราะว่าระยะมันไกลเด้
ค่ะ
อืมย่านคนกับปานนี้ย่านเขาเจ้าหลายคน
อืม เพราะว่าเพิ่นหลายคน
ค่ะ
โอ้ยก็ย่านตัวเนาะเป็นผู้หญิงผู้หญิงก็ย่านตัวแม่ก็รวยมาแล้วล่ะ
เนาะ อืม อืม
รวยมาเท่านั้นก็นั่งก้นแม่ใหญ่มาเลยพ่อใหญ่น่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่งก้นมา
มาผัดมาพ้อปลาเนาะค่ะคุณยาย
มามามาสิมาหอดเฮือนเจ้าของเห็นปลาได้บัดนี้
ค่ะ
อืม
เออหวยก็จับเอาตัวพอได้ไปกินแรงเขาว่ะ
ค่ะ
เอาจับเอาตัว
ค่ะ
ได้ปลาแล้วเอามาฮอดเรือนบ่คะคุณยาย
เอามาอยู่
เอามาฮอดบ้านฮอดช่อง
เอามาหอดบ้านหอดซองมันไก่เฮือนแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
แต่กี้บ่ทันได้หยังผุนไปผุนเห็นคนหลายอย่าง
ค่ะ
ค่ะบ้าน
กลับมา
อืม
บ้านนี้บ้านเลขที่คุณยายนี่บ้านเลขที่เท่าใดคะ
สองสี่บ่
สองสี่
สอง สี่ ค่ะ อืม
งามอยู่ได้หลีกนี่
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
งามค่ะงาม
ค่ะ
ค่ะ
แต่บ่หลายเด้อบอกว่าปลานี่ก็ว่าจะหามันได้หาโต
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผู้เพิ่นนำมาส่งนั่นเพิ่นว่าบ่ทันได้ให้เพิ่นบ่บ่
เพิ่นมาบ่ทันได้นี่ดอกบ่ทันได้หยังดอกเพิ่นมาย่านเฮาลงป่า
โอ
อืมค่ะ
้
บ่ทันได้หยังดอกแล้วว่า
ค่ะ
ก็เฮาเว้าเองเฮาเฮาเห็นเองเฮาไปเองซื่อได้นี่
ผู้ ผู้ที่
ค่ะ
ผู้ที่คุณยายเห็นนั่นเพิ่นก็ไปเอาเลขสิเอามาให้คุณยายนี่บ่ค่ะ
เพิ่นสิไปเอาเลขเพราะว่าลูกน้องเพิ่นก็หลายคนอยู่พุ่นมันหลายแม่แม่ก็ย่าน
ค่ะ
ค่ะ
ย่านเขานะมันเขาหลายคนเฮาผู้เดียวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เฮาก็เลยกลับมาบัดนี้เราย่านลงป่าแล้วก็นำก้นเฮามาอืม
ค่ะ
บ่ทันได้ให้หรอกเพิ่นว่าซะส่ำนี้บ่ค่ะ
เพิ่นว่าบ่ทันได้ให้ดอก
ค่ะ
บาดเฮามาฮอดสิฮอดไร่ฮอดนาเอาได้เห็นปลานะ
ค่ะก็
อืม
เออ
ก็เลยคุณยายก็เลยมักสิมาแปลเอาเองแม่นบ่ค่ะ
เออคุณยายมักหรือแปลเองซื่อดอก
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ บัดนี้ความฝันของคุณยายนี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
เพิ่มเติมหยังล่ะลูก
มีเท่านี้บ่คะคุณยาย
ก็มีเท่านี้ตัว
ค่ะ
ค่ะ ยายย้ำตัวเลขอีกแหน่ค่ะรอบหนึ่ง
ย้ำตัวเลขบอก
ค่ะ
ค่ะ ตัวใดค่ะ
เจ็ดแปดห้า
โอ้เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้าเนาะค่ะ
จับเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
ปลาแปด
ค่ะ
มือห้า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แปดเลย
ค่ะก็
ค่ะ
แปดห้าเวียนซ้ายเวียนขวาอยู่เห็นบ่
ให้ท่านผู้ชมนี่
ค่ะ
ค่ะ
มันสิ
ค่ะค่ะ
มันต่ำหันมันบ่ได้เลยมันบ่ต่ำแล้วพระเอาเดียวนี่นี่
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งค่ะนี่ก็เป็นแนวทางความฝันของคุณยายไล่สามศูนย์เนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมของเราค่ะ
เออพิจารณาเบิ่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคกับสิพาท่านผู้ชมนี่มาสรุปตัวเลขความฝันของคุณยายไล่สามศูนย์เนาะค่ะ คุณยายไล่นี่เพิ่นก็ฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าได้ไปทดวังขมกค่ะท่านผู้ชม ไปทดวังขมกไปเอาเลขเอาเบอร์ค่ะท่านผู้ชมในความฝัน ไปแล้วตอนไปนี่ไปทางตรงค่ะท่านผู้ชม ตอนกลับมานี่เพิ่นว่าคุณยายไล่นี่เพิ่นไปเห็นคนหลายค่ะ เขาเจ้ามาถาเอาเลขเอาเบอร์นี่หลายค่ะ คุณยายเพิ่นก็เลยย้านเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยตื่นตกใจค่ะ เพิ่นก็เลยสิมาค่ะ มาเพิ่นมาทางอ้อมค่ะ มาทางโค้ง ผัดมีผู้ชายผู้เก่าค่ะท่านผู้ชมผู้ชายผู้เก่านี่พ่อใหญ่เก่าคุณยายไลเพิ่นว่า มาส่งคุณยายค่ะ มาส่งจนจำทางมาบ้านได้ค่ะ เพราะว่าเป็นทางใหม่ที่มาเนาะค่ะเพิ่นย้านคุณยายนี่หลงป่าค่ะท่านผู้ชม บ้านนี้เพิ่นก็มาส่งจนฮอดหม้องที่คุณยายจำทางมาบ้านได้ค่ะท่านผู้ชมบัดเพิ่นก็กลับไปค่ะ คุณยายไลนี่ก็มาพ้อปลาค่ะ ก็ได้จับเอาปลาห้าตัวค่ะท่านผู้ชม คุณยายไลเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้ปลาเพิ่นก็เอามาบ้านค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขที่คุณยายเพิ่นให้มางวดนี้เนาะค่ะก็เจ็ดแปดห้าค่ะท่านผู้ชมบ้านเลขที่ของคุณยายก็สองสี่ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายไลสามศูนย์ค่ะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับความฝันของคุณยายไลกันทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคได้ติดตามแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ